เอาอะไรลูก เป็นไง เป็นไง ฮะ เป็นไงลูก ไม่อ่ะฮะ ไม่งงแงนะ เดี๋ยวไม่สวยนะ ฮะ จะเอาอะไรหนูจะเอาอะไรลูก ไม่งงแง โตเป็นสาวแล้ว ฮะเป็นไรลูก โตเป็นสาวแล้วไม่งงแงนะคะ รู้เปล่า รู้ป่ะ จ้าเป็นไร หงุดหงิดอะไรลูก หงุดหงิดอะไรหนูจะเอาอะไรลูกไหนบอกพ่อสิ หนูอยากได้อะไรคะ ไหนบอกพ่อดิ ฮะ จะเอาอะไรลูก มันเป็นยังไงมันร้อนหรือว่าไง เอานมให้หนูก็ไม่กินอ่ะ แล้วหนูจะเอาอะไร จะเที่ยวอ่ะ อยากไปเที่ยวละ เลอ เอออยากเที่ยวเหรอลูก จ้า หืม เออเหรอลูก โอ้ยเก่งนะไอหมาเอ้ยเก่งจังเลยลูก ไอหมาคนเก่ง โตแล้วนี่โตเป็นสาวแล้ว จ้า โตเป็นสาวแล้วล่ะลูก ไหนจะไปไหน จะเอาอะไรลูกหนูจะเอาอะไรคะ ไหนบอกพ่อสิ เอ๊ะหนูจะเอาอะไร เอาอะไรคะลูก หืม เป็นไง